สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับสำหรับน้องๆในช่องตอนนี้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเกม Onmyoji ที่เกี่ยวข้องกับการสุ่มกาชาแล้วก็ภูตผีของญี่ปุ่นนะ คลิปนี้จะเป็นคลิป พาผู้เล่นที่เล่น Onmyoji อยู่แล้วเนี่ย ผ่านดันลับอันใหม่นะครับ เป็นดันของ Mushishi เนาะเดี๋ยวเราจะเริ่ม จากทีมแรกก่อนเลยเท่าที่ดูตอนนี้คือมันมีทีมผ่านอยู่3ทีมนะครับ เป็นทีมที่ใช้ฮิโรมาสะในการผ่านแล้วก็โอโรจินะครับ แล้วก็มี ทีมที่เร็วที่สุดก็เป็นทีมของ ตัวใหม่เนาะคุจกุเมียวโอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมแรกกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยว test ให้ดูทีมเดียวนะ อีก2ทีมเดี๋ยวไปเปิด replay ดูนะครับ ว่าเขาใช้อะไรผ่านกันนะครับ
から出た私を見
โอเคสำหรับทีมแรกนะครับ
綺麗だと思う。
ตัวละครที่จำเป็นต้องมีเลยนะครับ เซนฮิเมะนะครับ แล้วก็ น้องกระต่าย SP นะครับ ที่เหลือก็ ไม่จำเป็นต้องปั้นมากก็ได้นะครับ ที่เหลือไม่จำเป็นต้องปั้นมากก็ได้ เอาพอแบบยืนไหวอะไรประมาณนี้ เซตประมาณนี้เลยนะครับ ทีมโอโรจิ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลย เริ่มมานะครับ จริงๆช่วงแรกเนี่ย เป็นช่วงที่เราปล่อย auto ได้เลยนะครับ แต่ว่า คือการที่ว่าโอโรจิมันจะกินผิดตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะ เล่นเองไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว rune จะ ขึ้นให้กลางจอนะครับ ว่าใช้ rune อะไรบ้างนะครับตอนนี้ โอเค เราต้องรับ damage ของน้องปูให้ได้นะครับ ภายในครั้งแรก คือห้ามมีตัวใดตาย แล้วก็ต้องให้น้องเอ็นมูเนี่ย ฮิวเลือดให้คืนมานะครับ ไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งตายก่อนที่โอโรจิจะได้กินนะครับ โอเค
みんなは守る。
ไทชาคูเทนเนี่ย เราต้องแปะตัว damage ก่อนนะครับ เพราะว่าตัว damage เนี่ยจะเป็นปัญหา ตอนหลังนะครับ ตอนที่องค์เมียวเรา1ตัวต้องสู้กับบอส1ตัว แล้วก็ตัว damage 1ตัวนะครับ ตัวแรกที่เราต้องกินคือเซนนะครับ เพราะว่าเซนมีหน้าที่เดียวคือมาปักเสาแล้วก็ buff attack ครับ นอกนั้นก็ปล่อยตายได้ครับ
お似合いじゃな。
โอเค
私の歌声を聞いて。
ตอนนี้ก็พยายาม ปล่อยให้
偽りの
auto เลยก็ได้ครับ เพราะว่า เราตีมอนไม่เข้า เพราะว่ามอนเราต้องตายก่อนนะครับ มอนเราต้องตายก่อนตัวหนึ่ง เราถึงจะตีมอนฝ่ายตรงข้ามเข้า1ตัวนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมปล่อย auto เลยแล้วกัน เซตโอโรจิไว้นะครับ เป็น skill 3เนาะ แล้วก็เซตไทฉะไว้ skill 3นะครับ
明治。
auto ไปได้เลย ตอนนี้คือ
に恵まれるの。
ส่วนในส่วนของเซนติเมตรของเราเนี่ยตายไปแล้วนะครับ หมายความว่าเราจะฆ่าได้ตัวหนึ่งของฝ่ายตรงข้ามแน่ๆ ก็คือตอนนี้ damage เราเข้าแล้ว
手加減してくれないのね。
เราก็ต้องฆ่าน้องปูก่อนนะครับ
お似合いじゃない。
จริงๆปล่อย auto ได้นะ ตอนนี้ปล่อยยาวได้เลยจนกว่าปูจะตาย ผมจะปล่อย auto แล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้น้องปูก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ พอน้องปูตายเนี่ย เราก็จะกลับสู่ loop เดิมนะครับ คือตีฝ่ายตรงข้ามไม่เข้านะครับ เราก็ต้อง ให้โอโรจิของเราเนี่ย กินอีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะ ทำให้ฝั่งเราอ่ะ ตีฝ่ายตรงข้ามเข้านะครับ โอเค รอบนี้ เราไม่ยากนะครับ ว่าต้องกินตัวอะไร กินน้องกระต่ายจันนะครับ เพราะว่าน้องกระต่ายจันเนี่ยมีหน้าที่เดียวกับเซนเลยคือเอามา buff attack พอ buff ครบ stack 10เมื่อไหร่อ่ะ ก็กินได้เลยครับ ให้สังเกตตรงหัวกระต่ายตรงนี้นะครับ เป็นเลข10ก็คือกินได้แล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับ auto ครับ loop เดิม เห็นปะตอนนี้คือมันไม่โดน damage เลย เพราะว่า ฝั่งเรา
深深くものよ。
ยังไม่มีใครตายนะครับ มันเลยไม่โดน damage โอเคครับ ตอนนี้ ผมได้โยน turn ให้โอโรจิเนาะ เพื่อที่จะได้เร็วๆหน่อย มันก็ น้องกระต่ายจันเนี่ยตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้คือเราพยายามฆ่าตัวไหนก็ได้นะครับ ระหว่างตัวขวากับตัวซ้ายเนาะ แต่ผมจะฆ่าตัวขวาแล้วกัน เพราะว่าตัวขวาเนี่ย เวลาฝ่ายตรงข้ามโจมตีนะครับ มันได้เลือดนะ เพราะฉะนั้นเราเก็บตัวขวาก่อน มันจะเป็นแบบว่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามฮิวไม่ได้นั่นเอง โอเค แล้วก็เข้า loop เดิมนะครับ ปล่อย auto ได้ แต่ว่า คนนี้ใกล้ตายละ เพราะฉะนั้นผมตีแล้วกัน ผมใช้เมาส์คลิกแล้วกัน
何を見てるの？
โอเคครับ พออีกตัวตายไปเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ loop เดิมนะครับ คือ loop ให้โอโรจิกิน แล้วก็ฆ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ เริ่มจากการแปะก่อนเลยเนาะ รอบนี้ผมแปะเป็น ตัว damage แล้วกัน เพราะว่าพี่ชายผีดิบเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับ
貴様。
โอเค เนี่ยมันจะเป็นแบบว่าเราตีไม่เข้านะครับ ตอนนี้คือเราต้องรอให้โอโรจิ กินฝั่งเราไปก่อนนะครับ แล้วค่อยตีนะครับ โอเค รอบนี้กินเอ็นมูนะครับ เพราะว่าตัว damage ฝ่ายตรงข้ามอ่ะค่อนข้างที่จะเหลือไม่เยอะละ เราไม่จำเป็นต้องฮิวแล้ว ก็กินเอ็นมูไปได้นะครับ รอบนี้ ผมรีบๆเลยแล้วกันโยน turn โอโรจิ โอเค
天使の糸が。
แล้วเราก็ฆ่าฟูรีนะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าต้องเก็บตัวนี้ก่อนอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือมันน่ารำคาญครับ น่ารำคาญตรงที่มันหลบได้หลบการโจมตีอ่ะ เนี่ยเห็นปะหลบอีกละ เดี๋ยวผมตีอีกรอบนึง โอเค รอบนี้มันไม่หลบนะครับ เราก็เลยต้องเก็บมันก่อนก็เพราะว่าแบบอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวมันมาจุกหลบ องเมียวเรา อีกทีนึงนะครับ โอเคมันตายแล้ว แล้วก็เข้าลูปเดิมนะครับ คือโอโรจิรอบเนี้ยต้องกินไทชาแล้วนะ แล้วก็ไทชารอบเนี้ยไม่จำเป็นต้องแปะตัวเล็กแล้วนะครับ เพราะว่า ถ้าแปะตัวเล็กไปแล้วอ่ะ ตัวใหญ่จะไม่โดนแปะนะครับ เพราะฉะนั้นรอบเนี้ยคือแปะตัวใหญ่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าลูปเดิมครับ จริงๆ auto ได้นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจรอบเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันใกล้จบแล้ว รอบเนี้ยถ้าเป็นไปได้อะควรฆ่าตัวขวานะครับ เพราะว่าตัวขวาเนี่ยมันมี skill แบบไม่ใช่ skill สิ มันเป็นมิตามะนะครับ ที่ตีแล้วจะติด
これも仕方のないことね。
เขาเรียกว่าอะไรอะ ตีแล้วติด มึนงง ตีแล้วติดมึนงง มันจะทำให้องค์เมียวเราเนี่ยฆ่าตัวขวาใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการฆ่า
これも仕方あの妖怪に会ったことがある。
พยายามเก็บตัวขวาให้ตายเนาะตอนนี้ โอเค เราก็จะทำ damage เข้าแล้วนะครับ ติดโล่ทองนะ
貴様。
โอเค โล่ทองไปแล้วนะครับ ตีได้ นี่ครับ damage จะเข้าแรงมากเพราะว่าไทชาเราตายไปแล้วนะ
これも仕方のないことね。
ไอ rune นี่แหละที่ผมบอกว่ามันน่ารำคาญช่วงท้ายอะเพราะมันจะทำให้เราสับสน
そうそう。私の悲しみがわかる。
ค่อนข้างเสียเวลานะครับ ในตอนท้ายถ้าไม่เก็บตัวขวาตอนนี้
何を見てるの？
เนี่ยครับ องค์เมียวติดมึนอีกแล้ว รอบนี้น่าจะได้นะ
これも仕方のないことね。あの妖怪に会ったことがある。
ยังอีกเหรอ 94,000 มันฮิว60,000กับอีก40,000โหนานอยู่นะ
何を見てるの？
แล้วเราติดสับสน2ตัวด้วย
もう少し楽しませてくれ。
イサナリ。
โอเคครับ เราเคลียร์ตัวขวาได้แล้วเนาะ
何を見てるの？
ตอนนี้ก็เดี๋ยวบอสจะตีตัวสุดท้ายของเราตายนะครับ คือโอโรจิ ทำให้เราเหลือองค์เมียวตัวเดียว แล้วก็สู้กับอีก2ตัวเนาะ ส่วนตัวซ้ายอ่ะเราชนะง่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวซ้าย แล้วก็ตัวบอสก็เหมือนกันนะครับ เราต้องเริ่มตีจากตัวเล็กก่อนนะครับ อันนี้คือผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าต้องตีตัวเล็กก่อนนะ เพราะว่าถ้าตีตัวใหญ่ไปเลยอ่ะ มันจะทำให้เราตีตัวเล็กไม่เข้า แล้วเกมมันจะไม่จบนะครับ ต่อให้คุณเปิด auto ทั้งวันมันก็ไม่ชนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเล็กให้ตายหมดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเริ่มตีตัวใหญ่ได้ ตอนนี้ก็
このままずっと目覚めない。
เซตองค์เมียวเป็น attack นะครับ แล้วก็สแปม AA ใส่ตัวนี้เลย
これも仕方がないイサナリ。何を見てるの？イサナリ。
นี่ครับ แล้วต่อไปก็เป็นองค์เมียวเจอกับตัวบอส แล้วก็ auto ตีอย่างนี้เลย
これも仕方がないことね。
โอเค ตอนนี้ก็ ชนะด่าน 10 แล้วนะครับ clear time คือ 11 นาทีเนาะ คือด้วยความที่ผมหยุดแบบว่าหยุดอธิบายนั่นนี่ไปบ้าง มันก็เลยทำให้จบนานนะครับ แต่ เซตนี้เอาจริงๆ เวลารวมประมาณโดยประมาณนะ 7 ถึง 8 นาทีก็จบแล้วครับ ถ้าไม่หยุดนะ 7 ถึง 8 นาที ก็ชนะแล้วครับ โอเค ผมว่าผมไปอธิบาย rune ที่ผมใช้ก่อนดีกว่า rune ที่ผมใช้นะครับ โอโรจิเนี่ย ผมใช้เป็นนกเพื่อที่จะให้ ตอนกินเพื่อนอ่ะ จะได้มี damage ในการใช้ในรอบต่อๆไปแรงขึ้น เพื่อที่จะ ให้มันจบไวๆนะครับ คือฆ่ามอนตัวเล็กนั่นแหละ ให้ได้ไวๆนะครับ 2ช่องเล็กเนี่ย จริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็น rune บอสก็ได้นะครับ เอา rune ปกติก็ได้เหมือนกัน ขอแค่มีนกไฟ4ช่องนะครับ อะไรประมาณนี้ คือเราไม่จำเป็นต้องใส่ rune บอสก็ได้นะครับ แค่ rune บอสมันทำให้เราจบเร็วขึ้นเฉยๆนะครับ ต่อไปกระต่ายจันนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ลงเลือดเยอะๆก็ได้ครับ แล้วก็ลง speed แล้ว rune ที่เหลือก็เป็น rune ปกติเลย แมว4แล้วก็เลือด2นะครับ เอาพอแบบยืนได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ skill ผมก็ไม่ได้อัพเยอะนะ ผมแค่ skill 2เต็ม skill 2เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่า skill 2อ่ะมันจะทำให้พลังโจมตีขององค์เมียวของเราในช่วงท้ายเนี่ย เพิ่มขึ้น 100% เลย โอเค แล้วต่อไปก็ตัวต่อไปนะครับไทชาคูเทนนะครับ ตัวนี้ผมยัด damage เพราะว่า ผมเคยลองยัดเป็น rune สถานะ rune ปกติแล้ว แต่ว่ามันไม่ work นะครับ คือ มันไม่ได้ช่วยให้เราจบไวขึ้นนั่นแหละ ผมก็เลยไม่ได้ไปเล่น rune โน้นแล้วฮะ ก็ยัดเป็น rune damage ไปได้เลยครับ คือจริงๆใส่เป็นกระดูกขาวหรือว่าใส่เป็นอย่างอื่นที่เป็น rune damage ก็ได้นะครับ แต่ว่า ผมเอาไปให้คนอื่นใช้อยู่ ผมก็เลยต้องเอา rune นี้ที่มันว่างไม่มีใครใช้ มาลงให้ไทชานะครับ แล้วก็2ช่องเหมือนเดิม อันนี้ไม่จำเป็นต้องเป็น rune บอสก็ได้นะครับ เป็น rune ปกติก็ได้ ที่ผมใส่ rune บอสเพราะว่าเอามาให้มันจบเร็วเฉยๆนะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ เอ็นมุ เอ็นมุเนี่ย เหมือนเดิมครับ เป็น rune ปกติของน้องเลยคือคี95ก็คือเอาให้ถึง100นั่นแหละ แล้วก็ ลง พูดไข่มุกนะครับ4อัน อีก2อันก็ลงเลือดไปนะครับ สุดท้ายครับผมเซนฮิเมะนะครับ อันนี้จริงๆผมว่าเล่นอะไรก็ได้อะ <laughs> คือถ้าอยากจบไวหน่อยก็ใส่นูริคาเบะก็ได้นะครับ ใส่ไอ rune นูริคาเบะทำให้แบบ เพื่อนร่วมทีมเวลาหลังจากที่ตัวเราตีไปเนี่ย จะทำ damage แรงขึ้นอะไรประมาณนี้จะทำให้จบไวกว่านี้อีก แล้วก็หลักๆเลยคือ skill 3ต้องเต็มนะครับ วางเสา เพราะว่าถ้าเสาเต็มเนี่ย จะทำให้ เราได้ แบบว่า เราได้เลือดเยอะขึ้นแล้วก็ได้หลายๆอย่างค่อนข้างดีขึ้นจากไม่ได้อัพนะครับ หลักๆคือเลือดแหละครับ เพราะว่าเอามาทำให้เพื่อนถึกขึ้นเนาะ เพราะว่าถ้าโดนทีเดียวแล้วไม่มีฮิวเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่ไหวนะครับ อย่างเอ็นมูเมื่อกี้ที่ผมฮิวไปอ่ะคือ ยังฮิวได้แค่ครึ่งหลอดเองนะของเอ็นมูอ่ะยังไม่ได้แบบ ฮิวทีนึงเต็มอะไรเงี้ย ก็มีของเซนนี่แหละที่มาช่วยฮิวนะครับทำให้แบบยืนไหว แล้วก็เสาของเซนนะครับ เอามายืนแทงช่วงท้ายเกมได้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะ โอเคสำหรับทีมแรกก็ประมาณนี้นะครับ จบ7นาที48นะครับ ตอนที่ผมเล่นแบบปกตินะ ไม่ได้มาอัดคลิปอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีก2ทีมนะครับ เอาจริงๆผมไม่ได้ปั้นนะครับ ไม่ได้ปั้นตัว ผมก็เลยต้องมาแบบว่าเปิดของคนอื่นแล้วกัน เพราะว่าผมจะไม่ได้ปั้นนะครับ คือมีแต่ว่าไม่ได้ปั้น <laughs> โอเค เริ่มจากทีมแรกนะครับ เป็นทีมของอันนี้เป็น side chapter นะ เดี๋ยวเราไป stage 10นะครับ ก็มีของฮิโรมาสะนะครับ ฮิโรมาสะเนี่ยก็จบประมาณเดียวกันเลยนะ จบประมาณ6นาที เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าประมาณไหน
眉から出た私を見て、
โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัวเนาะ
綺麗だと手加減してくれないのね。
ของเซตฮิโรมาสะเนี่ย จะมีน้องกระต่ายจันนะครับ มี น้องกานะครับ หุ่นไลกา แล้วก็มี
その思い。
ฮิโยฮิเมะ SR นะครับ ม
何を見てるの？
ีเซนฮิเมะเหมือนเดิม แล้วก็มีคางุยะ เริ่มเกมมานะครับ ต้องให้ น้องหุ่นไลกาเนี่ย auto เลือดให้ คิโยนะครับ อันนี้คือเหมือน จริงๆ เหมือนจะเริ่มให้ใครก็ได้อะ
みんなの願い。
แต่ที่ให้คิโยก่อนเพราะว่า เราต้องการที่จะให้คิโยยืนได้นานๆนะครับ ตอนนี้ที่เขาเอาคิโยมาเพราะว่าเขาต้องการที่จะลดเกราะของมอนตัวเล็กนะครับ ในตอนท้ายฮิโรมาสะจะได้ยิงทีละตัวเนาะ จะได้ไล่ยิงทีละตัว ตอนนี้เราก็ ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับฮิโรมาสะ เพราะฝั่งเรายังไม่ตายนั่นเอง ส่วนเซนนะครับ buff attack ดาบทองนั่นเอง แล้วก็กระต่ายจันก็เหตุผลเดิมเลยครับ เอามา buff attack ตรง stack กระต่าย 10 stack เนาะ ตอนนี้ก็ปล่อย auto ไปก่อนเนาะ ให้เพื่อนฝั่งเราตายก่อน พอตายไป1ตัวปุ๊บ เราก็จะยิงแรงขึ้นนะครับ จะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้คือเขาเล็งที่น้องปูเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปูเนี่ยค่อนข้างเป็นปัญหาในช่วงท้ายเนาะ คือมันแรงนั่นแหละครับ เนี่ยคือน้องทุบแรงมาก แล้วตายไปแล้ว2ตัวนะครับ ทำให้ฮิโรมาสะเราได้ stack จากเพื่อนมา2ขั้นเนาะ ตอนนี้ จริงๆผมว่า play ที่ดีอ่ะควรให้น้องหุ่นไลกาเนี่ย โยน skill 3กับ skill 2ใส่ฮิโรมาสะนะครับ save ไว้เผื่อแบบ เผื่อฮิโรมาสะตายนะครับ จะได้แบบ มีเลือดกลับมายิงได้อะไรเงี้ย
何を見てるの？
แต่ว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
これも仕方のないことね。
งูก็ลดเกราะของมอนเล็กลงไป นี่ครับฮิโรมาสะคือยิงมอนเล็กแรงมากนะ หลังจากที่ได้ buff
も仕方のない貴様。
4ดาบแล้วก็ buff ของไอเซน4ไอเซน5อันนะครับ แล้วก็มีกระต่ายอีก10นะครับ
何を見てるの？
นี่ครับ ก็ไล่ยิง ไปก่อนเลยนะครับ จริงๆตอนนี้คือเล็งใครก็ได้ครับ
このままずっと目覚めない。
แต่เหมือนเขาจะพยายามแบบ ยิงตัวที่กำจัดง่ายๆก่อน แล้วค่อยไล่ไปกำจัดยากนะ เพราะว่า ถ้าเรายิงตัวที่กำจัดง่ายๆก่อนเนี่ย มันจะทำให้ เราเล่นง่ายนะครับ
これも仕方のないこと。
เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามจะเหลือแค่ไม่กี่ตัวอะไรประมาณนี้ เขาก็จะไล่ยิงตัวที่มันยิงง่ายก่อน แล้วก็เก็บตัวยิงยากไว้ เพราะว่าถ้ายิงยากไปอ่ะ มันจะเสียเวลายิงตัวยากๆไงแล้วแบบต
これも仕方のない。手加減してくれないのね。
ั วอื่นมันก็จะได้เล่นอะไรประมาณนี้ ก็เลยต้องเคลียร์ตัวอื่นก่อนให้มันไม่ได้เล่น แล้วก็เลยปล่อยตัวยิงยากไว้นะครับ
何を見てるの？
ประมาณนี้นะครับ ที่เขาปล่อยไว้2ตัวนี้
手加減してくれないのね。あの妖怪に会ったことがある？これも仕方のないこと。
貴様。何を見てるの？
โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ฮิโรมาสะเจอกับบอสเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า ตอนนี้น่าจะนานเพราะ2ตัวนี้ค่อนข้างอึด ค่อนข้างอึดเลยทีเดียว โอเคครับ
貴様。
ตอนนี้เขาก็ได้ยิงครบทุกตัวไปแล้วนะครับ คือสังเกตเลือดเลยนะครับคือ
何を見てるの？
ฮิโรมาสะถ้าเป็นเลือดปกติอ่ะคือตายไปแล้วนะครับตอนนี้
これも仕方のない。
ทำให้เหลือเลือดของน้องหุ่นไลกาเนาะที่เสกไว้ให้
過去の私のように眠っていなさい。
ก็เกือบตายนะครับ เก็บตัวเล็กอ่ะเกือบตาย ใช้เวลาค่อนข้างนานมาก2ตัว คือมันตีจนฮิโรมาสะเกือบตายรอบ2อะครับ ก็ประมาณนี้นะครับของฮิโรมาสะ เดี๋ยวจบนี้ก็เดี๋ยวจะเปิด
何を見てるの？
rune ให้ดูนะครับว่า เขาใช้ rune ประมาณไหน แต่ผมว่าก็น่าจะคล้ายๆกันแหละครับ คือ เรื่อง rune เนี่ยไม่ค่อยอะไรเยอะนะครับ ดันนี้ โอเค เรามาดู rune ของฝั่งฮิโรมาสะกันบ้างนะครับ เซนเนี่ย ใส่เป็นโจมตีนะครับ แต่ว่าเซนไม่ได้ทำ damage อะไรเลย ก็ประมาณว่าใส่อะไรมาก็ได้ ขอแค่แบบได้ไปวางเสาก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็น้องกระต่ายจันนะครับ ก็ใส่เป็น พูดวาลีเนาะ เอามาเสกโล่แบบว่า turn แรกอะไรประมาณนี้ แต่ว่าโล่นั้นก็หายไป ผมไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้ก็ยัด rune damage ไป เพราะว่า อยากให้แบบ damage มันมีเข้าบ้างนะครับ แบบจะได้ตีง่ายๆกว่าเดิมนิดนึงก็ยังดีนิดนึง แล้วก็คางูยะนะครับ ก็ปกติของคางูยะเลยคือลง cri dam ให้หมดนะครับ เอาจริงผมว่าหลักๆคือ rune ไหนก็ได้ครับ เพราะว่าไฟมัน3ตัวยังไงไฟมันก็พอนะครับ ขอแค่ม่อน เอ้ยไม่ใช่ม่อน <laughs> ขอแค่ ชิกิเรายืนได้อะไรประมาณนี้ ชิกิกับมีเรายืนได้แล้วก็สู้ได้นะครับด้านนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปอีกทีมนึงนะครับ อันนี้ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเด็ดแล้วก็ไวสุดเลยก็ได้ว่าได้นะครับ เป็นทีมที่ไวมาก ทีมเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาให้ดู rune ก่อนเลย คือผมให้ดู rune ก่อนเลย เดี๋ยวเราค่อยไปดูใน gameplay เพราะมันจบไวเว้ย rune เนี่ยจะเป็น โทคุเลยนะครับ ใส่เป็นนูริคาเบะเนาะทำให้ boost damage หลังจากที่เราโจมตีไปเนี่ยจะ boost damage เพื่อนทั้งทีมนะครับ ต่อไปเป็นไทชะนะครับ ไทชะเนี่ย ใส่เป็นอะไรก็ได้ที่แปะดอกบัวทันแล้วกัน ผมอธิบายอย่างนี้ดีกว่า ทุกคนน่าจะเข้าใจง่ายนะครับ ขอแค่แปะดอกบัวทันก็พอนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมเขาต้อง2ดาวด้วยนะครับ คือ2ดาวเหลืองเนี่ย คือมันบางมากใช่ไหม เหตุผลที่มันบางมากเนี่ย เพราะว่า เขาต้องการให้ไทชะเป็นตัวที่ตายตัวแรกครับ โอเค ต่อไปเป็นตัวใหม่นะครับ คุจิกุเมียโอนะครับ ตัวนี้ก็ลง damage ล้วนเลย เป็นตัว damage นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับ จบที่ เฮ้ย ไม่ใช่สุดท้ายดิ เกือบสุดท้าย คาโชฟุเกสึ SP นะครับ อันนี้ก็เป็น rune ใหม่อ่ะ เป็น rune ที่แบบ ถ้าเราทำ damage ตรงเนี้ยซ้ำๆ หลายๆฮิตอ่ะ มันจะทำให้ damage แรงขึ้น อะไรประมาณนี้ ก็เริ่มที่ 20% 40% 60% ใน 3 ครั้ง เอามา combo กับตัวใหม่ตรงที่ว่าตัวใหม่เนี่ยจะปาดค่อนข้าง หลายฮิตนะครับ ค่อนข้างเยอะ กี่ฮิตวะ ตัวใหม่ <laughs> เดี๋ยวดูก่อน ขอดูก่อน มันคือ skill ไหนนะ passive หรือว่า skill 3น่าจะ skill 3นะครับ อ๋อ นี่ไง มันจะฟาด4ฮิตนะครับ หมายความว่าคาโชเนี่ยจะทำ damage เข้า 20 40 60 แล้วก็วนกลับไป 20 อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัวใหม่ได้ปาดเนาะ แล้วก็คางุยะเหมือนเดิมครับ ลง crit damage เอามา buff crit นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ
眉から出た私を見その
เริ่มมาไม่มีอะไรเยอะนะครับ
聞き届けた。
แปะ mark ไว้ก่อนนะครับ แปะไว้ที่ตัวนี้นะครับ เหมือนตัวนี้จะเลือดเยอะสุดในบรรดามอนเล็กนะครับ น่าจะเยอะกว่าตัวใหญ่ด้วยมั้ง กางโล่ไว้ก่อนนะครับ แบบจะได้เซตอะไรง่ายๆ
私の絵の世界へ。
คาโชเนี่ย แปะใส่บอสนะครับ แปะดอกไม้ใส่บอส แล้วโชคุเลยอ่ะตีปกติไปก่อนนะครับ buff damage ให้เพื่อนร่วมทีมเนาะ
何を見
จะเห็นว่าไทชาเนี่ยตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้หมายความว่าเราทำ damage ใส่ตัวละครใดหนึ่งตัวหนึ่งของฝ่ายตรงข้ามได้แล้วนะครับ แล้วคุจิกุเมโอก็เปิดเซต เขาเรียกว่าอะไรวะ
思うがままに。その思い、聞き届け。
แล้วก็โยนกระทะได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้ buff damage ไปแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องตีอีกรอบหนึ่ง
仕方ない。
แล้วคุจิกุก็สับครั้งที่1นะครับ แล้วก็โยนแล้วก็สับครั้งที่2นะครับ พอเลือดมอนน้อย โชคุเลยก็เก็บหมดครับผม เป็นอะไรที่แบบไวมากๆ คือถ้าใครอยากเน้นจบไว ก็เล่นอันนี้ แต่ว่า ค่อนข้างใช้ตัวละครที่แบบหายากพอสมควรนะครับ แล้วก็ rune เนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแน่นด้วย เพราะว่าถ้าไม่แน่นเนี่ย ทำไม่ได้นะครับ ถ้าไม่แน่นนี้ทำไม่ได้นะครับ ของคุจิกุเมียโอกับ คางูยะเนาะ เพราะว่าคางูยะเนี่ยต้องลง crit dam เยอะๆ ที่เหลือก็ มั่วๆได้นะครับ สองตัวนี้ไม่จำเป็นต้องสวยนะครับ คือของเขาเนี่ยก็ไม่ได้สวยเหมือนกัน เพราะว่า หลักๆคือ4ช่องเนี้ย ก็เอา4ช่องนี้นะครับ แล้วก็ rune บอส2อัน อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ ใครที่ติดตามใหม่ก็ขอบคุณมากนะครับ ใครที่ ดูจบแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ คลิปถัดไปจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ